เนี่ยจอร์จ จอร์จเนี่ยจอร์จเขาลงมาจากเครื่องคือเขาพักเครื่องก่อนอะเหรอ
ใช่ก็เขามาจากประเทศอะไรไม่ใช่เหรอมาพักที่ไทยไงที่แกบอก เครื่องมันมาจากประเทศอะไรอ่ะ
ก็ดูไบไง
ดูไบแล้วมาพักที่ไทยเพื่อที่จะไปฮ่องกง
แล้วเสร็จแล้วแล้วเสร็จแล้วฮ่องกงกลับมานี่ก็ต้องเอาผู้โดยสารไปด้วยเหรอ
ก็ใช่ไง
อ้อวันเนี้ย มันจะวนก็คือตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ก่อนนะเหรอ
อืม
ก็น่าจะวนลูปหมดเลย
เพราะกูเห็นนะพนักงานอีกชุดหนึ่งเลยเราเดินออกมา
เออ
กำลังรอขึ้นเครื่องครับ ตอนประมาณบ่าย 2 โมงครับ
ไอ้หลิวมาทำงานสายการบินเนี่ยเหรอ
เป็นสจ๊วตเหรอ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ต้องเรียนต้องไปเรียนว่ายน้ำตะหลิวไม่ชอบว่ายน้ำ <laughs> ต้องว่ายน้ำเป็นด้วยอ่ะตะหลิวว่ายน้ำไม่เป็นตะหลิวไม่ชอบว่ายน้ำอ่ะ แต่ตะหลิวชอบท่องเที่ยวนะอยากทำงานแบบต่างประเทศอ่ะ เชื่อว่าถ้าตะหลิวไปอยู่ทำงานต่างประเทศตะหลิวเอาตัวรอดได้เพราะตะหลิวไปเที่ยวต่างประเทศแต่เด็ก ภาษาก็โอเคอยู่พอใช้ได้อยู่ แล้วเหลวไหนดิหันหน้ามาดิลูกไม่เห็นหน้าเลย เสื้อเท่มากเสื้อตะหลิวเท่ไหมล่ะ ซื้อมาตัว50 บาท นี่เสื้อตัวนี้สวยไหม ซื้อมา ตัวเท่าไหร่วะ ไม่รู้มันชั่งกิโลมาประมาณ20-30แหละ เกงนี่เกงของ ยูนิโคมือสองเนี่ย50 บาท 50หรือ40ไม่รู้ โอเค